ไป ผู้ประหารน่ะ รวมเข้ามาจะไปลง เพราะว่าลงยัน เพชรบุรีเลย เพชรบุรีนู่นบางคนก็ได้สิบแปดล้านสามสิบล้านนู่นโอ้ย
อัน ลุงนำบ่มาอีกเนาะมื้อนี้เนาะ
ไถ
ลุงอัน มะขามป้อมบ้านมะขามป้อม
ด้วยเราบ่มามัน
บ่แล้วเมื่อล่ะบ่
วันนี้ไม่มา วันนี้ไม่มา
ลุงอัน ลืมชื่อแล้วล่ะ
ค่ะมื้อนี้อาจารย์คือสวยแท้มื้อนี้นะ
ลุงกอยลุงกอย
วันนี้ไม่มาตะกอยนะ
บ่อ๋อ ไป
คริสต์มาสคริสต์มาส
ขายดีเนาะเธอ
จ้า พอได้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 
โอ้ถ่ายเบิ่งก็น่างามเด้มันมันหยังก่อน น้ำหน่อไม้เออ
น้ำยานาง
โอ้คักเด้เนาะเฮ็ดใส่ขวดก็ดี
จ้าคนละสิบบาท
เออ ไป ไปให้กับเจ้าเบิ่ง เออๆๆนี่ก็มี
ว่าไงโทรศัพท์อันนี้คอยนั่นนี่นะ
อันใด
ลอตเตอรี่นี่นะขายโฆษณาให้คอยนั่นนี่
บ่ ตัวใดตัวใด ตัวใดดังซุมื้อนี่ ฮะ
เก้าสามสามเก้าจ้า
โอ้สามสามเก้า อืมโอ้เอาเอาเอาให้ได้ดีให้ได้ดีให้ได้ดี ให้ได้ดีให้ได้ดี
จ้า
เออ
สองหนึ่งหนึ่งสองก็ดังนะคะ
ทุนทุนเท่าไหร่กันนี่
แปดสิบแปดจ้า
โอ้แปดสิบแปด
แปดสิบแปดได้ใบละสิบสองบาทค่ะ
อืม แต่แต่ละงวดนี่ลงทุนหลายปานใด
ก็เยอะอยู่ค่ะห้าร้อยใบคูณแปดสิบแปด้
โอ บ่ฮอดบ่ฮอดแสนแล้ววะ
จ้า <laughs> ไม่ถึง
<laughs> เอาโชคดีโชคดีถ่ายให้เอา
จ้าจ้าจ้า
อาผู้ใดอยากได้นั่นก็มาเด้อมามาเลยบ่นี่ ตลาดนี่
โอ้บ่แม่น
บ่
ร้อยเอ็ด <laughs> จ้า
ร้อยเอ็ด บ่มานี่ประจำบ่
แม่นค่ะ
มาเรื่อย
แม่น
อาๆเอาให้เพิ่นรู้จักให้เพิ่นรู้จัก
จ้า
โอ้แนวมกแนวมกเดี๋ยวถ่ายเอาทางนี้แหน่
โฆษณาปลาให้เรานำแน่กลับมาปลานำแน่เด้อ
<laughs> โอ้คักๆๆๆ โอ้ยสิแม่นงามคักก็ดิ นะงามแท้ๆ
เจ็บเจ็บ
อ๋อ มันหยังมันหยังก็เอิ้นหม่ำ
มั่มกับไส้กรอกจ้ะแหนมเนื้อหมูแหนมเนื้อ
หม่ำกับไส้กรอก งัว งัวกับหมู
จ้ะ
โอ้หม่ำไส้กรอกงัวกับหมู
จ้ะ
เอาขายดีขายดี
ค่ะ
<laughs> ตลาดตลาดบ้านท่าข้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้างขนส่งสวัสดีจ้าโอ้ยายขขนาดเนาะ
ค่ะค่ะค่ะขนม้ค่ะ
โอ มีแต่ขนมอันนี้หั่น
ค่ะ
ข้างขนส่งตลาดขายดีแล้ววะ
ขายดีค่ะ ขายดี
อาๆๆขอให้ขายดีเด้อขอให้ขายดีเด้อ
ค่ะค่ะ ช่องไหนคะนี่ช่องไหน
ถ่าย ถ่ายโฆษณาให้
ช่องไหน
ช่องสวนต้นไม้น้องโพนี่ ยูทูบบ่ค่อยได้ยินดอกหากะนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูพิมพ์หาจะได้เป็นติดตามจะได้แชร์ให้
เข้าเข้า เออเข้าเลยเข้าเลย
หายูทูบอย่างก็
สวน สวนต้นไม้น้องโพนี่
สวนเดี๋ยวเดี๋ยว
สวนต้นไม้
สวน
เออโอ้โฮ
ต้นไม้
น้องน้องโพนี่
สวนต้นไม้น้องโทนี่
โพโพเด้อบ่แม่นโพเดะ
ค่ะ
พอพานสระโอเข้าโลด ยูทูบ
จ้ะจ้ะ
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่
ได้แล้วบ่
มันเด้งไป
มันเด้งสวนต้นไม้น้องโพนี่เด้อ
เพราะว่า เพื่อนค่อยหลาย
เออๆ
ผู้ว่าผู้เวอร์นี่ก็แม่นหมด
ครับๆๆเอาๆๆเข้าเบิ่งเข้าเบิ่ง
ค่ะ จ้ะจ้ะ
อันลุงอันนั้นล่ะบ่มามื้อนี้ว่าสิมาหาลาวอีกอยู่ลุงก๋อยแหม
อ่าลุงก้อยไม่มามีแต่กล้วยค่ะ น้องสาวเราขายให้อยู่นี่จ้ะ
บ่ มีแต่สัมภาษณ์ลาวเรื่อยนะมันสัมภาษณ์ลาวเท่าใดนี่ <chuckles> ได้การน่ะนะ <laughs>
บ่ โอ้กับเรามีครบวงจรให้เนาะ
อือโอ้ว่ะ
อันนั้นเราอันอันน่ะเทปูนเทอย่างของเราก็มีเมื่อลูกเราเห็ดนะ
มาเทื่อใดแล้วครบอีหลีของลาวแหม
สระเราก็มีนาเราก็มีเพียบเลยเนาะ
เพราะ พอคนพอคนเบิ่งแล้วเขาเจ้ามักลาวเว้านั่นๆนั่นนี่ลาวเว้าคัก <laughs>
ว่าตลกตะแรกนี่เนาะ
เออ <laughs>
ตรงก็เกิดโดนลาวค่ะ
มะกอกก็ดีโอ้ยคักขนาด
บอกในต้น
ยามนี้แหละมันคักมะกอก
จ้ะ
อ้อมะกอกมะกอกคักๆโอ้นึกว่าสิได้พ้อลาวเนาะ
สวนต้นไม้น้องอย่างก็
เมื่อวานนี้เรามาอยู่
โพนี่
โพนี่
เออโพนี่หาโลด
เมื่อวานนี้มามื้อนี้บ่มามื้อนี้สงสัยไป
ยูทูบ เออ
ธุระบ่มื้อนี้
<chuckles> แต่เก่าเราเอาหน่อไม้เอากล้วยมาเรื่อยเนาะ
เพิ่นเราเว้ากายนี่เด้ออีหล่ามื้ออื่นอ้ายคือสิบ่ได้มาเพิ่นว่า
เคย บ่ <laughs> เอาๆๆๆเป็นหยัง
จ้ะ
โอ๊ยเอ๊ะขวดโหลนี่บ่แม่นขวดโหลเนาะขวดโหล
พลาสติกแต่
ขวดโหลส่ำนี้แล้วดองอันนั้นดีขนาดเดะนี่
ดอกไหน
ฮะดองกระเทียมดองเหล้าดองหยังน่ะ
อ๋อดอกกระเทียม
ถ้ามันใหญ่หลายมันบ่ไหวอะนะเอออันนี้ดองกะปูเนาะ
จ้าปูดองปลาร้าด้วย
ดองกะปูกะปูดอง กับปลาร้าดองเออคักๆๆอ้าวๆ <laughs>
จ้าจ้า
เห็นแล้วบ่ยาย
บ่เห็นบ่
เออ <chuckles>
มีแต่ต้นไม้แต่งบ้าน
เอ้ยเจ้าซั่นก็บ้านสวนสอนสมนึกก็ได้
โอ้
ได้บ้านสวนสอนสมนึกเออนั่นล่ะโอ้ยเนาะเอาๆหาลุงก๋อยพ้อลุงก๋อย
สอนสมนึกไม่เคยได้ยิน
สอง เมื่อละจ้าไก่ จะแลม
มะขามมะขาม
จะแลมเมื่ออะไรเนาะเมื่อละจ้ะ เมื่อแหละ จ้า ตรงนี้เขากิน
โอ้โหสุดยอดเลย มีค่าเนาะ
ยอมไปที่หมูไป โคตรนะ
เท่าไหร่ถั่วดิน
ตัวดินยี่สิบค่ะ
โอ้โห เม็ดใหญ่เนาะ ข้าวโพดถั่วดิน โอ้งาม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 ถั่วดินคือโพดใช่ปะ